สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปดูกิจการแคบหมูอิ่มสุขที่อำเภอสร้างคอม จังหวัดอุดรธานีครับ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีไปยังอำเภอสร้างคอมในระยะทาง ห้าสิบสี่ กิโลเมตร ใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง สี่ นาทีครับ เรามารู้จักชื่อประธานกลุ่มและประวัติความเป็นมาของวิสาหกิจชุมชนกันเลยครับ นี่คือนางแก้วผานิบุตรเป็นประธานกลุ่มของวิสาหกิจชุมชน ประวัติความเป็นมาของวิสาหกิจชุมชน เนื่องจากนายเจษศักดาคำนนท์และนางแก้วผานิบุตรสองสามีภรรยาไปทำงานต่างประเทศ และได้ตัดสินใจกลับมาเพื่อดูแลพ่อแม่และครอบครัว โดยเริ่มต้นจากการช่วยกิจการน้องชายของนางแก้วผานิบุตร ผลิตแคบหมูเพื่อจำหน่าย โดยแรกเริ่มเป็นการทำเองในครอบครัว เกิดจากการรวมหุ้น โดยมีสมาชิกเพียง เจ็ด คน ผลิตแคบหมูจำหน่ายเพียงอย่างเดียว มีรายได้ไม่กี่หมื่นบาทต่อเดือน ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนจากหน่วยงานราชการ จึงได้รวมกลุ่มกันและจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแคบหมูอิ่มสุข และได้เงินทุนจากสถาบันการเงินเพื่อก่อสร้างโรงผลิต ทุนค่าวัตถุดิบ ค่าใช้จ่ายต่างๆในการผลิต รวมถึงการบริหารกิจการกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ต่อมาทางกลุ่มจึงประชุมปรึกษาหารือเพื่อคิดค้นและพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ ได้เล็งเห็นว่าในชุมชนมีการปลูกกล้วย จึงมีแนวคิดในการนำกล้วยมาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าและเป็นการกระจายรายได้ให้แก่คนในชุมชน ปัจจุบันทางกลุ่มมีผลิตภัณฑ์หลากหลายทั้งแคบหมูและกล้วยแปรรูป รวมทั้งมีสมาชิกเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้า คน ทำให้กลุ่มมีศักยภาพในการผลิตสินค้าตามความต้องการของตลาดที่มียอดสั่งซื้อเข้ามาเป็นจำนวนมากจนถึงปัจจุบัน
เตรียมหน่อกล้วยสูง เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร หนึ่งชั่วโมง หนึ่งคน เตรียมอุปกรณ์ในการปลูก หนึ่งชั่วโมง หนึ่งคน ไถพรวนดินครั้งที่หนึ่ง สองชั่วโมง ตากดิน สามร้อยสามสิบหก ชั่วโมง ไถพรวนดินครั้งที่สอง ปรับหน้าดินขึ้นร่อง สองชั่วโมง ใส่ปุ๋ยระยะที่หนึ่ง ปุ๋ยสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ขุดหลุมเตรียมปลูก หลุมลึก สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร กว้างคูณยาวขุดลึก สามสิบ เซนติเมตร เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ห้าคน นำหน่อกล้วยลงปลูกในหลุมที่ขุดไว้ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ห้าคน วางระบบท่อสปริงเกอร์ สิบสอง ชั่วโมง สองคน ใส่ปุ๋ยระยะที่สอง กล้วยอายุ หนึ่งถึงสอง เดือน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่งคน รดน้ำ สามสิบ ชั่วโมง ใส่ปุ๋ยระยะที่สาม กล้วย สามถึงหก เดือน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่งคน รดน้ำ สี่สิบห้า ชั่วโมง ใส่ปุ๋ยระยะที่สี่ กล้วยหลังออกปลีออกเครือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่งคน รอกล้วยโตเต็มที่ แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ชั่วโมง เก็บผลผลิตที่โตเต็มที่ ห้า ชั่วโมง สอง คน ทำความสะอาดผลผลิต สาม ชั่วโมง สอง คน คัดไซส์ผลผลิต แปด ชั่วโมง สาม คน ปลอกกล้วยและนำกล้วยแช่น้ำ สี่ ชั่วโมง ห้า นาที ห้า คน ใส่กล้วยให้เป็นแผ่น สอง ชั่วโมง หนึ่งคน เตรียมกระทะขนาดใหญ่ ห้า นาที หนึ่งคน เตรียมน้ำมันสำหรับทอด หนึ่ง นาที หนึ่งคน ตั้งกระทะให้ร้อน นำกล้วยลงไปทอด ทอดกล้วย ยี่สิบ นาที หนึ่งคน เมื่อกล้วยสุกแล้ว ใช้ตะแกรงตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วนำไปพักไว้ให้เย็น ห้า นาที เมื่อเย็นแล้วนำใส่ถุง หนึ่ง นาที หนึ่งคน นำกล้วยทอดไปชั่งน้ำหนัก หนึ่ง นาที หนึ่งคน เขียนวันที่ผลิตและน้ำหนัก หนึ่ง นาที หนึ่งคน ติดสติกเกอร์วันหมดอายุ ห้า นาที หนึ่งคน บรรจุใส่ถุง หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่งคน ชั่งน้ำหนัก หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่งคน ซีลถุง หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่งคน แพ็คใส่ถุงพร้อมส่ง ส่งให้กับโรงเรียนใกล้บ้าน ส่งให้ร้านค้าในปั๊มน้ำมันคาเทค อำเภอพิบูลรักษ์